โอ้ เส้นทางนะอันตรายขนาดพี่น้อง ค่อยๆ เด้อ ในหั้นขุมเลิกเด้อในหั้นน่ะ อย่าเร่งแฮงหลาย ทางมันล่มข้างเดียว มันเลิกข้างเดียว เบิ่งเอาพี่น้อง ถ้าเป็นรถจักรนี่ รถมอไซค์นี่ มันสิไปจั่งใดนี่ คิดเบิ่งเท่านั้นแหละ
แต่จะได้น้องปล่อยปลามา
โอ้ย ไปไม่ได้ ลำบากแหละ
จะได้น้องปล่อยปลามาซื้อรถนี่วางนี่ ปล่อยได้ ความแรงความพ้น
เตรียมหมดแล้วบ่เครื่องของ
เตรียมหมดแล้ว
อาวุธ วัตถุอุปกรณ์ของเฮาครบพี่น้อง สิ่งที่ทำมาหากิน กราบสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพลชาแนล มื้อนี้ไปนอนป่าพี่น้อง นี่ ไปหาใส่เบ็ด
มาสู้เนี่ย
ใส่เบ็ดอยู่ห้วยตีนภู ไปนำกันสามคนสี่คน กับรถอีแต๊กของเฮา นี่รุ่นบุกเบิก รถไถเดินตาม เอาไว้สวยแล้ว มันสิ 2 โมงครึ่ง 3 โมงแล้วได้นี่ ข้อยสินั่งใส่บัดนี้ เดี๋ยวขึ้นก่อน ไผสินั่งเรือ
นี่นะ ไปเดี๋ยวจะเป็นคนเรือ
ไปพี่น้องไป ไปนอนป่ากับบ่าวพล มื้ออื่นมา เอาเลยนะกระสอบ
เอาแล้ว
เป็นตัวจะนั่งเนาะ มื้ออื่นจั่งลงมาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปใส่เบ็ดนอนหลายคืนบ่ได้ คันบ่ได้ใส่เบ็ดได้อยู่ เส้นทางธรรมศาสตร์กะสียังยากนิดนึงพี่น้อง อันตรายที่สุดนี่แหละ เอา โอ้พี่น้อง บ่ใจอยากทุกข์บ่ใจอยากถือกล่อง โอ้มาดิบ่มีลง แล้ว หมูลงก็คือหม้อบุลงหม้อหลักโอ้ช่ำเจ้าหน้า จับจะโยนลงต้มแล้วมันนี่เด้อ ผมก็ว่าหม้อโดดลงได้บางอย่าง ตายตายตาย
ไม่ไหว
นี่มันเอียง โอ้เส้นทางนะอันตรายขนาดพี่น้อง ค่อยๆเดินในหันคุ้มเล็กเดินหันนะ อย่าเล่งแห้งไร ทางมันลมขางเดียวมันเลิกขางเดียว
พวก
หอทางดำเลยพี่น้องเอ้ย
ลงเอาเบิ่งเลย
กำลังหอทางดำ อันนี้คือเส้นทาง15ขึ้นไปเมืองตะโอยสมวย ขึ้นไปประเทศเวียดนามเส้นทางนี้
มันไปนั่ง
แตกแล้ว
บอกนะ
เส้นทางนี้ออกมาจากตัวเมืองสารวัน นี่นะพี่น้องเหยียบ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  โอ้ย ของแท้เลย ครับ
นี่ไม่รู้นี่ นี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
คุ้ม
โอ้ย เยี่ยมทาง
ฮอดที่พักเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นี่คือแม่น้ำลงมาจากภูเขา ใสงาม น้ำเย็นขนาด นี่แหละบ่อนเฮาสิใส่เบ็ดมื้อแลง มื้อแลงเฮาสินอนนี่แหละมื้อแลง โอเคพี่น้อง เตรียมสิ่งของ ไปหาใส่เบ็ดก่อน ค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ค่ำเลยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 6 โมงแลง 6 โมงกว่า ใส่เบ็ดกบบ่ทันแล้วซ้ำ บ่าวเพิ่นเองก็กำลังใส่แล้ว ยังหลานเพิ่นใส่บ่ทันแล้ว ยังเหลืออยู่เบ็ด 20 กว่าหลัง โอ้ ทันได้ว่าเฮ็ดเลยผู้ ผู้หีนเบ็ดปลาเขา โอ้ มันค่ำเลยเนาะพี่น้อง มันทางมันลำบากมืดแท้ๆ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันยากอะไร ย่านกล้องมันตกน้ำ เพราะว่าคันอยู่นอกก็บ่ทันค่ำปานใดดอก แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในดง ห้วยลง ห้วยลงแต่ภู ใส่แล้วเรียบร้อยก็สินั่งถ่าอยู่เทิง นั่งถ่าอยู่เทิง เพราะว่าต้องถ่ายามรอบที่หนึ่งลงไปเลย ประมาณ 7 โมงแลง ยามลงไปแล้วก็ลงไปกินข้าว แล้วก็ยามรอบสองประมาณ 12 โมงกลางคืน 11 โมง 12 โมงประมาณนี้แหละพี่น้อง
ตอบมันดีๆ เด้อ
มา มาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน อยู่ในป่า ฝนก็ตกลำบากอะลี
ยังมีอารมณ์
ฝุ่น อยู่ในถ้ำ ผ้าบัดก็ฮั่ว ผ้าใบ กินขั่วหนูตัวหนึ่ง มานำกันสี่ห้าคน กินข้าวแลง กินแล้วจั่งไปยามเบ็ดต่อ มา มา ง่ายๆ เด้อนี่ พูดแมงไม้ก็เต็มมือถีบ โอ้ ตายแล้ว ขั่วหนู ขั่วหนู แจ่ว อันนี้ก็จี่กะปอมกับปลากั้ง คำใหญ่ๆ แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่
ก็ไม่ได้ดีดปาก
โอ้ เหลือแต่ตอนมะขามเนาะ ผักแจ่วหนู หน่อยตัวหนึ่ง
อาหารหลักคือตัวนี้
กบก็มีอยู่พี่น้อง
ทางบ่กิน
ยามรอบค่ำได้ประมาณ 60 รอรอบดึก นี่นอนป่า กินหยังก็แซ่บ
ที่เขาอยู่เราแบบนั้น
ตอนยามเบ็ดก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ทางมันยากลำบากอะไร ย่านกล่องตกน้ำก็ปานนั้น โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพอกันตอนต่อไป เอามาเอาทางมานับ
ครับเน็บน้ำเมืองเรือนนี่นะ
จบคลิปตอนเช้ามาแบ่งออกใช้อันนี้แหละ แกะเบิ้งฮะ ดึงขึ้นมาอีก
เปิดป้องนี้
ค่อยๆได้สิได้
ให้บล็อกเลือดจะตาย
เก๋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 
บล็อกได้แปดตู้เมื่อคืน
<laughs> พอแล้วสนะแกโต
เจ้า
คอยมืดคืนได้เท่าไหร่วะ คืนนี้คอยได้30 ปลาย รอบที่ไหน
บ่ว่าจะใช้ได้ใช้นะต้องบ่มาเลยนะคนนะ
รอบช่องเอ้ยรอบที่ รวมๆแล้วคนผู้เดียวเกือบได้60
รอบชีวิตโจ้สักโจ้พวกบุรุษ
รอบที่11จ้ะรอบที่2 33 เออรอบที่2
ไปแล้ว
36จะได้
ไป เ
เท่อย่างชอบ
เดี๋ยวสิเทนับไอ้จับเอามันสิได้ เอาของใหญ่มาเนี่ยใช่ของเขาจะเอาออกจากกระเป๋าจากกระสอบ มันสิได้จะมันจะสิบริขาย
นี่ก็กบคือกันเนี่ยนี่
นี่พี่น้องกบผู้ที่ตัวบักใหญ่
ชัดสิ
กบเจ้านะ
ฮะ
กบเจ้า
อู้กบอะไร
ทั้งหมดในเมื่อคืนสอดแจ้งได้ประมาณ
มันจะเต่งกันนะป้ายของเลย
เกือบ 160
จริง
เจ้าช่างปิดตัวนี้
ดี อย่าง ตก
กบอะไรเนี่ย
ลูกตกไปเลย
จับไปได้ก็ถือจะตก
เรียนอย่างนี้
นั่นเลย
ตายเลยนี่ ตายเลย
หลักเอาตัวใหญ่ใช่กระคองหลัก
เรียนได้ไล่มีหัวมาใส่
ตัวใหญ่ชุดทำพอไม่ช่างมันปิดผ้า
อย่างไร
เป็นทางเราหักขา
เบ็ดกระเสียประมาณ4-5 ลัง
ใคร
คอยนี่แหละ4 ลังนะเสีย
เนี่ย
มือหนาจะพอกันไหมมันบ่แดดบ่ได้พี่น้อง เมื่อคืนฝนตกเขาฝนบ่ตกนี่บะ
รับความแน่
คักสิถือลายกว่านี้
เนี่ยดีๆสีเรื่องสีลาย
ก็คือสมัยก่อนเนาะคือปีกายนี่ กบนี่โอ้
สำคัญ
แพงขนาดปีกายนี่
สำคัญ
ได้หลายเติบเลยนี่
ก็ไปซื้อ
พ่อแล้วน่าใช้ไล่นะกู
ปีกายมันไล่
โอ้ปีกายเขามาใส่จักพูด4-5 คน
พ่อแล้วใช้โน่
ได้กบ70 ปลายปีกาย
ใช้ตรงนี้พ่อแล้ว
ตัวได้เปลี่ยน เนาะ
ใช้ไล่มัน
ฮะ
ตัวได้เปลี่ยนสิ่ง
ได้
ใช่ โทกบร้อยเกือบ
150
บ่
150คนอื่นคนนับ129นี่ก็ชอบเลย เมื่อคืนคนนับมัน129
เขาจะใช้ยังทางไปแข่ง ให้กบเก่า
โอ้ยติดตัวมันใหญ่พี่น้องเลย
ปุ๊บปุ๊บเลย
โอ้ก็บ่ตายนะ
มันก็ได้
กับมันได้ดอก
ต้องแช่หนังเลย
บอกกระชอบมัน
โอ้โห
ยกลักยก เอาโถ
ใช้บ่าย
<laughs> พอแล้ว
เรากินมันต่อ
โหเสื้อใหญ่ในบ่ายเห็น เบิดซองโต้เลย
สิได้ตอนไปใส่
ว้าว
เดี๋ยวหักเงินเพชรขาดไปเลย
กับไปยามบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งทางมันยากอะไรผู้ขนาดบ่พ้น
จักอุ้ย
น้ำคันกัดตีนพี่น้องเอ้ย
เลย ครับ
น้ำคันกัดตีนตีน้บาดเมื่อเตะหิน
ข้าไปฮักโอ
โหเลยนะเฉย
ยากอะไร ขนาดถือกระของก็ยังลำบาก ลูกปุงอะไรยายมัน เพราะว่าห่วยมันลงมาแต่ผู้มันหก ก่อนหินก็หลายหมื่นก็หมื่น
โห
ย่านกล่องเปียกน้ำก็ปานนั้น
ยังลายแท้ มันใส่ไปเลยบ่ ใส่กระทั่งไปเลยบ่
ใส่ของไงตีใส่แล้วก็ของ
เอาไปเดี๋ยว มา
ได้ใส่กระทั่งลาย
โอ้กระของก็มีหมดเลยเนาะ
ก็เก่าตัวหนึ่งเพชร
พอแล้วพอแล้ว
นี่
พอ
วันตวนเลยดวงโตนี่ตัวนี้ใหญ่ยี่ตัวนี้นี่ตัวเพชรน่าเจอเพิ่น
ป่าลมรื่นเย็นสบายขามมาแดดช่องซ้ำเหมือจากมาใหม่เนาะพักไอ้ช่างน่ะ
มีปลากั้ง กินแล้วชื่นใจอย่าบอกไปแน่นอน้มีปลากั้ง
โอ ย
กบตาบอด
ตัวนี้ใหญ่ช่องโตนี่ไง
ว่าเขาเรียกโค้ยจะได้ตรงจ้ะ
ไปพี่น้องเมื่อบัดนี้ ไปพี่น้อง
ตลอดเลยเด้อ
เมื่อบัดนี้
ตายน้ำตวนเด้อ
ออกเดินทางได้ บ๊ายบาย ยก ผลงานเมื่อคืนมาหอเทือนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจกบกะซื้อได้เด้อ มีที่โต้ใหญ่ๆ กบเฮาเนาะ สดๆเลยนี่ มีอยู่ประมาณ100 ได้เมื่อคืนทั้งหมด 150 กว่าโต
สมควรทุกตู้
คืนเดียวเนาะ ขายไปเลย 2 โล เหลืออยู่ 120 ปลาย นี่
โคตรจ่อง
กำลังหิวข้าวพอดีเลย อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวพลชาแนลนี่เนาะพี่น้องเนาะ